สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวนจาก CMT ค่ะ เป็นรหัสผาน สองสองห้า นะคะ เป็นผานห้าโครงหกใบยี่สิบสองนิ้วนะคะ สินค้ามือสองสภาพสวยนะคะ ตัวนี้นะ สวยเดิมเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สีสันเดิมนะคะ ใบเต็มนะคะ นี่ค่ะ สีสันของใบสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีออก ไม่มีดามนะคะ ตัวนี้นะ สภาพสวยๆเดิมๆค่ะ ตัวนี้ราคาเพียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ผาน ห้า ยี่สิบสอง CMT นะคะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดมองหาอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ สวยเดิมพร้อมใช้นะคะ พร้อมถ่ายได้เลยค่ะ สีสันเดิมทุกจุดนะคะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับผานห้าโครงหก CMT ตัวนี้ อ๋อ เดี๋ยวดูบ้องผานนิดนึง เดี๋ยวนะคะ จะปิดให้ดูบ้องผานเนาะ ตัวนี้ นี่ค่ะ บ้องผานสวยนะคะ ใบผานก็สวยๆเลยค่ะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ